ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสรรหามาฟังอย่าลืมกดไลค์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจให้เอดมินด้วยนะคะ สนับสนุนค่าน้ำชาให้ผู้แปลได้ที่ QR Code ตรงนี้ได้เลยเจ้ากะ ทะลุมิติมาเป็นภรรยาของพรานป่าพร้อมกับลูกเฟด แปลโดยสรรหามาฟัง บทที่ 81 คนหลอกลวง กวนซีเย่วพยายามสงบสติอารมณ์แล้วตอบว่าเจ้ากะ ตอนนี้กำลังนั่งอยู่ในห้อง ฮูหยินผู้เฒ่าซุนเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยก่อนจะก้าวเท้าเข้าไปในห้อง เมื่อซูหลี่เห็นหญิงชราผู้หนึ่งที่มีใบหน้าเคร่งขรึมเดินเข้ามาพร้อมกับสาวใช้หลายคนติดตามเธอก็เดาได้ทันทีว่านี่คือฮูหยินผู้เฒ่าซุนของบ้าน ซูหลี่ลุกขึ้นจากเก้าอี้แล้วกล่าวทักทายคารวะฮูหยินผู้เฒ่าซุนเจ้ากะ ฮูหยินผู้เฒ่าซุนไม่ได้ตอบกลับทว่าเพียงใช้สายตาสำรวจซูหลี่ตั้งแต่หัวจรดเท้า นี่คือหมอคนเก่งที่ว่ากันหรือ ดูแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรพิเศษอีกทั้งยังดูเด็กเช่นนี้น่าจะเป็นคนหลอกลวงเสียมากกว่า ซูหลี่ที่ยังคงยิ้มแย้มไม่รู้ตัวเลยว่าตอนนี้ตัวเองถูกฮูหยินผู้เฒ่าซุนติดป้ายคนหลอกลวงไปแล้ว เจ้านี่เองที่เป็นหมอซูใช่หรือไม่ฮูหยินผู้เฒ่าซุนถาม ซูหลี่พยักหน้าเจ้ากะ ฮูหยินผู้เฒ่าซุนแสดงความไม่พอใจอย่างไม่ปิดบังเจ้ารู้จักสมุนไพรทั้งหมดกี่ชนิดกันครอบครัวของข้าไม่ใช่ครอบครัวธรรมดาข้าแนะนำให้เจ้ารีบออกไปเสียเงินค่ารักษาที่จ่ายไปก่อนหน้านี้เราจะไม่เอาคืนถือว่าให้เจ้าไว้ซื้อข้าวกิน สำหรับพวกคนหลอกลวงเช่นนี้ไม่จำเป็นต้องพูดดีด้วยไม่เช่นนั้นจะได้ใจไปใหญ่ ท่านแม่เข้าใจผิดแล้วเจ้ากะหมอซูมีความสามารถจริงๆนางไม่ใช่คนเช่นนั้น กวนซีเย่วเห็นว่าฮูหยินผู้เฒ่าซุนเข้าใจซูหลี่ผิดไปจึงรีบช่วยแก้ต่างให้ แต่ฮูหยินผู้เฒ่าซุนหันไปมองกวนซีเย่วอย่างเย็นชาแล้วตำหนิหุบปากเสียนี่ไม่ใช่เรื่องที่เจ้าควรพูดตั้งแต่เมื่อไหร่กันที่เจ้ากล้าแทรกตอนข้ากำลังพูด กวนซีเย่วรีบปิดปากเงียบพร้อมส่งสายตาให้ซูหลี่ขอโทษอย่างลับๆแล้วนางก็แอบส่งคนไปตามซุนหยวนกุ้ยกลับมาอย่างเงียบๆถ้าซุนหยวนกุ้ยไม่กลับมาเร็วๆนี้ทั่วทั้งบ้านคงจะปั่นป่วนไปหมด ซูหลี่ไม่ได้โกรธกับคำพูดของฮูหยินผู้เฒ่าซุนเพราะมีหลายคนที่เคยสงสัยในฝีมือของเธอฮูหยินผู้เฒ่าซุนก็แค่หนึ่งในนั้นและคงจะไม่ใช่คนสุดท้ายด้วย ถ้าการมีความสามารถตั้งแต่อายุน้อยเป็นสิ่งผิดเช่นนั้นเธอก็ผิดมหันต์เลยทีเดียว ซูหลี่ยิ้มแล้วกล่าวว่าในเมื่อฮูหยินผู้เฒ่าซุนไม่เชื่อในฝีมือของข้า เช่นนั้นให้ข้าตรวจชีพจรให้ท่านดูสักหน่อยดีหรือไม่หากรักษาไม่ได้ข้าจะไม่เอาเงินสักแดงเดียว เธอเชื่อว่าความสามารถจะทำให้ทุกอย่างกระจ่างชัดไม่มีใครจะต่อต้านหมอได้นอกจากพวกที่ไม่สนใจชีวิตตนเอง ฮูหยินผู้เฒ่าซุนหรี่ตามองนาง เจ้าหน้าหรือจะมาทำเป็นอวดดีต่อหน้าข้าจะให้ตรวจดูอาการก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ได้ แต่ถ้ารักษาไม่ได้ล่ะ ชีพจรของนางไม่ใช่ผู้ใดจะมาตรวจได้ง่ายๆหากหมอจอมปลอมผู้นี้คิดจะหลอกนางล่ะก็เตรียมตัวเจอดีได้เลย ซูหลีตอบอย่างมั่นใจอาการแค่นี้ไม่ยากเกินฝีมือข้าหรอก ฮูหยินผู้เฒ่าซุนหัวเราะเยาะเจ้านี่พูดได้ดีกว่าร้องเพลงเสียอีก ถ้าเจ้ารักษาข้าได้ข้าจะให้เงินเจ้า10 ตำลึงแต่ถ้ารักษาไม่ได้ ก็จงหายไปจากสายตาข้าเสียข้าไม่อยากเห็นหน้าเจ้าอีกต่อไป ซูหลีเดินเข้าไปใกล้ฮูหยินผู้เฒ่าซุนอีก2 ก้าว ฮูหยินผู้เฒ่าซุนตกใจจนถอยหลังไป1 ก้าว นางจะทำอะไรจะเข้ามาใกล้ข้าทำไม ซูหลีสังเกตสีหน้าของฮูหยินผู้เฒ่าซุนแล้วกล่าวว่าฮูหยินผู้เฒ่ามักจะรู้สึกเวียนหัวใช่หรือไม่สิ่งรอบตัวหรือโลกภายนอกมักจะหมุนอยู่บ่อยๆบางครั้งก็รู้สึกทรงตัวไม่อยู่แต่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าไม่ได้หมุนตาม ฮูหยินผู้เฒ่าซุนฟังคำพูดของซูหลีแล้วตกใจเจ้าไปรู้มาจากที่ใด อาการพวกนี้หมอผู้อื่นไม่เคยดูออกแต่ไม่คาดคิดว่าหมอหญิงที่ยังเด็กคนนี้กลับสามารถมองออกได้ทำให้นางตกใจอย่างมาก แต่เมื่อตั้งสติได้ฮูหยินผู้เฒ่าซุนก็รู้สึกไม่ชอบมาพากลชี้นิ้วไปที่ซูหลีแล้วพูดว่า เจ้าหลอกข้าใช่หรือไม่ ซูหลีได้ยินคำพูดของฮูหยินผู้เฒ่าซุนก็หัวเราะฮูหยินผู้เฒ่าซุนอย่าลืมว่าข้าเป็นหมอการวินิจฉัยเบื้องต้นจากการมองการฟังการซักถามและการจับชีพจรเป็นพื้นฐานของพวกเราถ้าข้าทำไม่ได้ก็คงต้องกลับไปเลี้ยงหมูที่บ้านแทนแล้ว ฮูหยินผู้เฒ่าซุนพูดไม่ออกคำพูดนี้ก็มีเหตุผลดี กวนซีเย่ที่ยืนอยู่ข้างๆก็ช่วยพูดเสริมว่าท่านแม่หมอซูฝีมือดีจริงๆเจ้ากะ ฮูหยินผู้เฒ่าซุนหันไปถลึงตาใส่กวนซีเย่ กวนซีเย่จึงต้องหุบปากเงียบไปอย่างไม่เต็มใจ ถ้าเช่นนั้นก็เข้ามาจับชีพจรข้าสิน้ำเสียงของฮูหยินผู้เฒ่าซุนตอนนี้ไม่แข็งกร้าวเหมือนก่อนแล้ว กวนซีเย่รู้สึกโล่งใจขึ้นมาหน่อยเพราะแม่สามีของนางเป็นคนที่นิสัยแปลกและแข็งกร้าวอย่างมากเมื่อครู่นางกลัวว่าแม่สามีจะมีเรื่องกับซูหลี ซูหลีเดินเข้าไปจับชีพจรฮูหยินผู้เฒ่าซุนแล้วสอบถามเกี่ยวกับอาการทั่วไปของนาง ท่านมักจะรู้สึกหงุดหงิดง่ายและโกรธง่ายใช่หรือไม่ และเมื่ออารมณ์ของท่านพลุ่งพล่านอาการเวียนหัวของท่านจะยิ่งแย่ลง ซูหลีถาม ฮูหยินผู้เฒ่าซุนพยักหน้าแรงๆใช่แล้วเป็นเช่นนั้นจริงๆซูหลีเปิดเปลือกตาของนางขึ้นดูเล็กน้อยและดูสีลิ้นของนางจากนั้นก็พูดว่า ท่านมักจะรู้สึกเหนื่อยล้าไม่มีเรี่ยวแรงและกินอาหารไม่ค่อยลงใช่หรือไม่ สายตาของฮูหยินผู้เฒ่าซุนที่มองซูหลีเริ่มเป็นประกายมากขึ้นใช่เจ้าพูดถูกทุกอย่าง ตอนนี้ดูเหมือนว่าซูหลี่จะไม่ใช่หมอจอมปลอมแล้วเพราะถ้าเป็นหมอจอมปลอมคงไม่สามารถบอกอาการได้ชัดเจนเช่นนี้ถ้าเป็นจอมปลอมก็ต้องเป็นจอมปลอมระดับสูงเท่านั้นถึงจะทำได้ขนาดนี้ เจ้ารักษาได้หรือไม่ฮูหยินผู้เฒ่าซุนถาม อาการนี้ของนางเป็นมานานหลายปีแล้วพบหมอมาหลายคนกินยามาก็มากแต่ทว่าก็ไม่หายตอนนี้แค่ได้กลิ่นยาก็รู้สึกคลื่นไส้แล้ว ซูหลี่ยิ้มแล้วพูดว่าสำหรับข้านี่เป็นแค่ปัญหาเล็กๆถ้าท่านฟังข้าข้ารับรองว่าต้องรักษาให้หายได้แน่นอน เพียงแค่ฝังเข็มไม่กี่ครั้งแล้วกินยาที่เธอสั่งสัก 2-3 ครั้งก็หายแล้ว ฮูหยินผู้เฒ่าซุนคว้ามือของซูหลี่แล้วกล่าวว่าถ้าเช่นนั้น เจ้าให้คำสาบานว่าเจ้าไม่ได้หลอกข้า ซูหลี่ได้แต่รู้สึกจนปัญญาตอนนี้การรักษาคนยังต้องเริ่มจากการให้คำสาบานด้วยเหรอ ฮูหยินผู้เฒ่าซุนถ้าท่านไม่เชื่อในฝีมือของข้าก็ไม่จำเป็นต้องให้ข้ารักษาข้าแนะนำให้ท่านไปหาผู้อื่นที่เก่งกว่าเถอะ สำหรับความต้องการที่ไร้เหตุผลเช่นนี้ซูหลี่ปฏิเสธอย่างไม่มีเยื่อใยหากทุกคนมาขอให้เธอสาบานก่อนรักษาแล้วเธอจะมีชีวิตอยู่ได้อย่างไรถ้าไม่ได้รักษาก็ไม่เป็นไร ฮูหยินผู้เฒ่าซุนไม่คาดคิดว่าซูหลี่จะปฏิเสธอย่างตรงไปตรงมาเช่นนี้คนอื่นๆพยายามเอาใจนางแทบไม่ทันแต่ตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้ซูหลี่เป็นคนแรกที่กล้าปฏิเสธตน บรรยากาศในห้องจึงตกอยู่ในความอึดอัด กวนซีเย่รีบเข้ามาช่วยทำลายความอึดอัดหมอซูอย่าเข้าใจผิด ท่านแม่ข้าเจอหมอที่ไม่ได้เรื่องมามาก จึงกลัวไปหมด การให้เจ้าสาบานก็แค่เพื่อความสบายใจเพราะท่านเชื่อมั่นในตัวเจ้ามากจริงๆท่านแม่จริงหรือไม่เจ้ากะ ฮูหยินผู้เฒ่าซุนตอนนี้ก็เข้าใจว่าซูหลี่มีฝีมืออยู่บ้างคนที่มีฝีมือเช่นนี้นางไม่ควรไปทำให้ขุ่นเคือง ฮูหยินผู้เฒ่าซุนยิ้มพลางพูดว่าหมอซูเจ้าอย่าใส่ใจเลย เมื่อครู่ข้าแค่พูดไปอย่างนั้นเอง เจ้าจะรักษาอย่างไรก็รักษาไปเถิดข้าเชื่อเจ้า ซุนหยวนกุ้ยวิ่งกระหืดกระหอบเข้ามาจากข้างนอกเมื่อเขาเห็นฮูหยินผู้เฒ่าซุนจับมือซูหลี่พลางพูดจาอย่างอ่อนโยนอีกทั้งกวนซีเย่วก็นั่งอยู่ด้านข้างด้วยรอยยิ้มเช่นกัน วันนี้พระอาทิตย์ขึ้นทางตะวันตกแล้วหรืออย่างไร ซุนหยวนกุ้ยถึงกับแหงนมองท้องฟ้า เขาคิดว่าที่บ้านคงจะวุ่นวายจนเกินจะควบคุมได้และเมื่อกลับมาถึงเขาจะต้องจัดการกับสถานการณ์ที่เลวร้ายจนทนดูไม่ได้เขาถึงกับเตรียมคำพูดไว้แล้วรอแค่กลับมาพูดออกไปเท่านั้นแต่ใครจะรู้ว่าตอนนี้เขาไม่ต้องทำอะไรเลย ท่านพี่กลับมาแล้วกวนซีเย่วเห็นซุนหยวนกุ้ยก่อนใครนางยิ้มพลางยืนขึ้น บทที่82ท่านปล่อยข้าก่อน ฮูหยินผู้เฒ่าซุนก็มองเห็นซุนหยวนกุ้ยเช่นกันจึงโบกมือเรียกเขาเจ้าสามมาหาแม่สิ ซุนหยวนกุ้ยเป็นบุตรคนที่3ในครอบครัวยังมีพี่ชายอีก2คนซึ่งฮูหยินผู้เฒ่าซุนมักจะอาศัยอยู่กับบุตรชายคนโตแต่ก็ไม่ได้อยู่ห่างจากบ้านทั้งสามมากนักถ้าไม่มีอะไรทำฮูหยินผู้เฒ่าก็มักจะมาเยี่ยมเยียน ซุนหยวนกุ้ยนั่งลงข้างฮูหยินผู้เฒ่าท่านแม่ทำไมไม่บอกให้ข้ารู้ก่อนว่าจะแวะมา ข้าจะได้เตรียมอาหารที่ท่านแม่ชอบไว้ขอรับ ทันทีที่ซุนหยวนกุ้ยพูดจบฮูหยินผู้เฒ่าก็หัวเราะจนปากแทบปิดไม่มิด แม่ได้ยินว่าเจ้าเชิญหมอหมาที่เรือนแม่ก็เลยอยากมาดูเสียหน่อยเมื่อครู่หมอซูเพิ่งจับชีพจรให้แม่ อีกทั้งยังบอกอาการของแม่ได้ตรงยิ่งนัก ตอนนี้ก็กำลังจะเตรียมฝังเข็มให้แม่อยู่เลย ฝังเข็มทันทีที่ซุนหยวนกุ้ยได้ยินคำนี้เขาก็รู้สึกขนลุกวันนี้เป็นวันที่เขาต้องตรวจอาการพอคิดดูดีๆก็ไม่แน่ว่าจะต้องโดนฝังเข็มซ้ำอีกเช่นกัน หมอซูข้าไม่ต้องฝังเข็มแล้วใช่หรือไม่ ซุนหยวนกุ้ยอธิษฐานในใจเงียบๆหวังว่าครั้งนี้เขาจะรอดจากการฝังเข็ม ซูหลี่ตอบว่าเรื่องนี้บอกไม่ได้ต้องดูจากอาการของท่านก่อน ซูหลี่ตรวจอาการของซุนหยวนกุ้ยพบว่าอาการของเขาดีขึ้นมาก แต่ถ้าฝังเข็มต่อผลที่ได้ก็จะดียิ่งขึ้นแต่เมื่อคิดถึงท่าทีหวาดกลัวของซุนหยวนกุ้ยซูหลี่จึงตัดสินใจให้เขาทานยาแทนถึงจะหายช้ากว่าแต่ก็ไม่กระทบจิตใจของผู้ป่วย หมอซูเป็นอย่างไรบ้างกวนซีเย่วถามด้วยความกังวล ซูหลี่ตอบว่าอาการดีขึ้นมากแล้วกินยาต่อไปก็พอเจ้ากะ เช่นนั้นข้าก็ไม่ต้องฝังเข็มแล้วใช่หรือไม่ซุนหยวนกุ้ยถาม ซูหลี่เห็นเขาดูเหมือนจะผิดหวังจึงกล่าวว่าถ้าท่านอยากฝังเข็มจริงๆก็ไม่ใช่ว่าจะทำไม่ได้ เพราะการฝังเข็มจะให้ผลดีกว่า ซุนหยวนกุ้ยรีบโบกมือไม่แค่กินยาก็พอ ฮูหยินผู้เฒ่าซุนเห็นซุนหยวนกุ้ยทำท่าทางเช่นนั้นก็ยิ้มเล็กน้อยเจ้านี่นะตั้งแต่เล็กจนโตกลัวเข็มมาตลอด ถ้าพูดออกไปไม่กลัวเสียหน้าหรืออย่างไร ซุนหยวนกุ้ยยิ้มแห้งเรื่องนี้ไม่ใช่ความผิดของข้านะขอรับโรคขี้กลัวนี่มันถ่ายทอดมาจากท่านพ่อของข้าต่างหาก ท่านพ่อของเขาก็เป็นเหมือนกัน ดังนั้นมันต้องสืบทอดมาแน่ๆไม่มีทางเกี่ยวอะไรกับตัวเขาเลย ฮูหยินผู้เฒ่าซุนหันไปกล่าวกับซูหลี่หมอซูเราจะเริ่มกันได้หรือยัง อาการเวียนหัวทำให้นางต้องลำบากมานานมากแล้ว ตอนนี้นางจึงอยากหายจากอาการนี้เต็มทน ซูหลี่พยักหน้าเจ้ากับเวลาข้าฝังเข็มไม่ชอบให้มีผู้ใดอยู่ใกล้ขอให้ท่านซุนและฮูหยินออกไปคอยข้างนอกก่อน กวนซีเย่วและซุนหยวนกุ้ยรู้ดีถึงกฎของนางจึงพาข้ารับใช้ถอยออกไป ซูหลี่หยิบเข็มเงินออกมาฮูหยินผู้เฒ่าซุนเห็นเข็มยาวๆบางๆนั้นแล้วก็รู้สึกไม่ดีไปทั่วทั้งตัว ซูหลี่พูดฮูหยินผู้เฒ่าอย่ากังวลไปเจ้ากะ ฮูหยินผู้เฒ่าซุนตอบกลับด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าวข้าไม่ได้กังวล ซูหลี่ก็มองแขนเสื้อของตัวเองซึ่งตอนนี้ยับย่นไปหมดแล้ว ซูหลี่เตือนท่านปล่อยข้าก่อนเจ้ากะ ฮูหยินผู้เฒ่าซุนยิ้มอย่างเขินอายแล้วปล่อยมือจากแขนเสื้อของซูหลี่ นางไม่ได้กลัวการฝังเข็มเพียงแต่อายุเยอะและมีอาการเวียนหัวจึงเผลอจับซูหลี่ไว้แน่นเท่านั้นเอง หลังจากการรักษาเสร็จสิ้นฮูหยินผู้เฒ่าซุนก็นอนสลบสลายอยู่บนเตียงไม่ต่างจากครั้งที่ซุนหยวนกุ้ยรักษา ซูหลี่ตบเบาๆที่ตัวนางฮูหยินผู้เฒ่า ฮูหยินผู้เฒ่าซุนลืมตาขึ้นเสร็จแล้วหรือ นางมองมือของซูหลี่เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีเข็มอยู่ในมือจึงถอนหายใจอย่างโล่ง อก ซูหลี่พยักหน้าเจ้ากะเสร็จแล้ว ดูเหมือนจะเป็นเรื่องของพันธุกรรมจริงๆเพราะตอนที่ฝังเข็มทั้งคู่ก็หมดสติไปและพอตื่นมาก็ถามคำถามเดียวกัน ซูหลี่เปิดประตูห้องเรียกซุนหยวนกุ้ยและกวนซีเย่วที่รออยู่ข้างนอก เสร็จแล้วเจ้ากับพวกท่านเข้ามาได้แล้ว กวนซีเย่วถามด้วยความเป็นห่วงไม่มีอะไรน่าห่วงใช่หรือไม่ แค่กินยาให้ตรงเวลาก็พอเจ้ากะซูหลี่ตอบ ซุนหยวนกุ้ยโล่งใจเช่นนั้นก็ดีแล้ว เช่นนั้นก็ดีแล้ว อาการเวียนหัวของท่านแม่ทำให้ต้องลำบากมานานถ้ารักษาได้จริงก็ถือว่าโชคดีมากแล้ว ท่านแม่รู้สึกอย่างไรบ้างขอรับซุนหยวนกุ้ยเดินไปถามฮูหยินผู้เฒ่าซุนที่นอนอยู่ข้างๆฮูหยินผู้เฒ่าซุนยิ้มตอนนี้รู้สึกว่าหัวไม่หนักเหมือนก่อนแล้ว ซูหลี่เขียนใบสั่งยาให้ฮูหยินผู้เฒ่าซุนพร้อมกับเขียนคำแนะนำทางการแพทย์ลงไป เธอยื่นใบสั่งยาให้ซุนหยวนกุ้ยตามเทียบนี้ท่านก็ไปจัดยามาใช้ตามที่เขียนไว้ ซุนหยวนกุ้ยดูใบสั่งยาแล้วเห็นว่ามียาอย่างเช่นขิงแห้ง3เฉียนโกฐเขมาคั่ว3เฉียนเทียนมา1เฉียนครึ่งเปลือกส้มแห้ง2เฉียนและฝูหลิง3เฉียนซึ่งดูแล้วไม่น่าจะขมมากนักต่างจากยาของเขาที่มีแต่พืชขมๆอย่างสมุนไพรหวงเหลียน ตามที่ตกลงกันไว้ฮูหยินผู้เฒ่าซุนจะต้องจ่ายค่ารักษา10ตำลึงแต่นางยังรู้สึกกังวลว่าจะรักษาได้จริงหรือไม่จึงบอกให้ซูหลี่มาดูอาการอีกครั้งในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ถ้าอาการเวียนหัวหายไปจริง นางจะจ่ายเงินตามที่ตกลงไว้แต่ถ้าไม่ดีขึ้นก็จะไม่จ่ายค่ารักษา ซุนหยวนกุ้ยรู้สึกอายเล็กน้อยท่านแม่ทำไมถึงไม่จ่ายเงินให้หมอซูเล่าขอรับ ฮูหยินผู้เฒ่าซุนหันมามองซุนหยวนกุ้ยคนเราต้องมีสัจจะอีกอย่างฝีมือหมอซูก็ดีขนาดนี้คงไม่กลัวว่าจะไม่ได้รับเงินหรอก จากนั้นนางจึงหันไปพูดกับซูหลี่หมอซู เจ้าคิดว่าอย่างไร ซูหลี่หัวเราะเบาๆตามที่ตกลงไว้เจ้ากะ เธอมั่นใจในฝีมือของตัวเองถ้าหลังจากนี้ฮูหยินผู้เฒ่าซุนคิดจะเบี้ยวเงินเธอก็ยังสามารถเรียกเงินจากซุนหยวนกุ้ยได้อยู่ดีคนหนีได้แต่จะหนีบ้านไปด้วยไม่ได้เธอไม่เชื่อว่าซุนหยวนกุ้ยจะเบี้ยวเงินค่ารักษา ถ้าไม่มีอะไรแล้วข้าขอตัวกลับก่อนซูหลี่พูด ที่บ้านยังมีผู้ป่วยอีกคนและเด็กๆที่รอคอยอยู่เธอควรรีบกลับไปจะดีกว่า กวนซีเย่วเปิดปากเตรียมจะเชิญซูหลี่ให้อยู่ต่อ แต่ฮูหยินผู้เฒ่าซุนรู้ทันความคิดของนางจึงมองนางด้วยสายตาแข็งกร้าว ข้ายังไม่ได้ทดสอบหมอซูอย่างถ่องแท้ถ้านางเป็นหมอเพียงครึ่งเดียวจะทำอย่างไรถ้าเจ้าต้องการให้นางช่วยรักษาข้าว่านี่ไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม แม้ซูหลี่จะบอกว่าเข้าใจอาการของนางและการฝังเข็มทำให้รู้สึกดีขึ้นแต่ผลที่แท้จริงจะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งถึงจะรู้ได้ กวนซีเย่วพูดไม่ออกในทันทีจึงเก็บคำพูดกลับไปแม้จะเชื่อในฝีมือของซูหลี่แต่กับฮูหยินผู้เฒ่าซุนที่มีนิสัยแข็งกร้าวการขัดแย้งในเวลานี้ไม่ใช่ทางเลือกที่ฉลาดนักตนคงต้องรออีกครั้ง ฮูหยินผู้เฒ่าซุนมองไปที่ซูหลี่ด้วยรอยยิ้มหมอซูข้าจะให้คนไปส่งเจ้ากลับ แม้ยังไม่ได้จ่ายค่ารักษาแต่การรักษาความสัมพันธ์กับหมอก็เป็นเรื่องสำคัญหลังจากซูหลี่ฝังเข็มให้นางก็รู้สึกมีชีวิตชีวามากขึ้นและสุดท้ายก็จะรู้ว่ามันได้ผลจริงหรือไม่ในอีกไม่กี่วัน ถ้าซูหลี่มีความสามารถจริงๆแล้วตนทำให้นางไม่พอใจต่อไปคงจะเป็นเรื่องยากที่จะตามนางให้มารักษา คนเรากินข้าวปลาอาหารทุกวันผู้ใดจะรับประกันได้ว่าจะไม่มีอาการเจ็บป่วย ซูหลี่พยักหน้าขอบคุณท่านฮูหยินผู้เฒ่าซุนเจ้ากะ ถ้ามีคนไปส่งก็ดีไปอีกแบบเธอจะได้ประหยัดค่าโดยสารแถมรถม้าก็สบายกว่าเทียมวัวมากทุกครั้งที่นั่งรถเทียมวัวเธอมักรู้สึกเหมือนจะอาเจียนออกมา คนที่มาส่งซูหลี่กลับคือซุนหมิงหลังจากได้พบกันหลายครั้งทั้งสองก็เริ่มสนิทสนมกันมากขึ้น บทที่ 83 สุนัขตัวน้อย ซุนหมิงหันไปเอ่ยถามซูหลี่หมอซูเราจะกลับหมู่บ้านเลยหรือจะแวะซื้อของในตลาดก่อนค่อยกลับหรือ ครั้งที่แล้วท่าทางของซูหลี่ที่ซื้อของแบบไม่ยั้งใจยังอย่างรากลึกในใจของซุนหมิง ดังนั้นครั้งนี้เขาคิดว่าซูหลี่น่าจะซื้อของกลับบ้านอีกเช่นเคย ซูหลี่ตอบว่าแวะซื้อของก่อนแล้วค่อยกลับ ในบ้านไม่มีผักแล้วซูหลี่ตั้งใจจะแวะซื้อเนื้อและผักกลับไปที่บ้านเพราะเหอหยูเฟิงที่กำลังป่วยอยู่ต้องได้รับการบำรุงให้ดี ซุนหมิงทำท่าทีเหมือนข้าเข้าใจแล้วหวังว่าภรรยาในอนาคตของเขาจะไม่ใช้เงินแบบซูหลี่เพราะเงินเดือนเล็กน้อยของเขาคงไม่พอเลี้ยงครอบครัวแน่ ซุนหมิงอาสาหมอซูเช่นนั้นข้าตามท่านไปช่วยถือของดีกว่าข้าแข็งแรงมากท่านก็เลือกซื้อของไปเถิด ซูหลี่หัวเราะเบาๆไม่ต้องหรอกเจ้าแค่ขับรถม้าก็พอ ขอรับซุนหมิงรู้สึกผิดหวังเล็กน้อย หญิง หญิง ซูหลี่ได้ยินเสียงร้องจึงก้มลงดูก็พบว่ามีสุนัขตัวเล็กกัดที่ชายกระโปรงของเธอ สุนัขตัวนี้สกปรกมากจนไม่สามารถบอกได้ว่ารูปลักษณ์เดิมของมันเคยเป็นเช่นไรอีกทั้งมันยังส่งกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ออกมาอีกด้วยดูเหมือนว่ามันจะตกลงไปในคูน้ำที่มีกลิ่นเหม็น แต่ทว่าดวงตาของมันกลับเปียกชื้นทำให้ซูหลี่รู้สึกเวทนาขึ้นมาเล็กน้อย ซุนหมิงเห็นว่าสุนัขกัดกระโปรงซูหลี่เขาจึงเดินเข้าไปและเตะสุนัขตัวนั้นเบาๆ ไปไปไปให้พ้นข้าว่าเจ้าชักจะเบื่อชีวิตแล้วสินะถึงกล้ากัดผู้อื่นเช่นนี้ หลังจากถูกเตะสุนัขตัวน้อยก็ครางเสียงเบาๆสองครั้งแต่ยังคงไม่ปล่อยกระโปรงของซูหลี่ ซุนหมิงพูดเสียงเข้มฟังไม่รู้เรื่องหรืออย่างไรถ้ายังไม่ไปประเดี๋ยวจะจับเจ้ามาทำเป็นอาหารเสียเลย ห้องห้องสุนัขตัวน้อยส่งเสียงเตือนซุนหมิง ถ้าไม่ใช่เพราะมันกลัวซูหลี่จะหนีไป ตอนนี้มันคงกระโจนเข้าไปกัดผู้ชายที่น่ารังเกียจคนนี้แล้ว ซุนหมิงเห็นว่าสุนัขตัวน้อยทำท่าทางเช่นนี้จึงรู้สึกขบขัน เฮ้ยังกล้ามาข่มขู่ข้าอีกหรือเจ้าคิดว่าข้าไม่กล้าทำอะไรเจ้าจริงๆหรือเชื่อหรือไม่ว่าข้าจะฆ่าเจ้าตอนนี้เลย เขานึกในใจว่าตนเองไม่ได้กินเนื้อสุนัขมานานแล้วอาจจะลองทำเมนูสุนัขในคืนนี้ สุนัขตัวน้อยมองซูหลี่ด้วยสายตาที่น่าสงสารเหมือนกับว่ามันถูกทำร้าย ซูหลี่จึงนั่งยองๆลงไปและถามว่าแล้วบ้านของเจ้าอยู่ที่ใดข้าจะส่งเจ้ากลับบ้าน สุนัขตัวน้อยเหมือนจะเข้าใจคำพูดของเธอมันขยับหัวไปมาและมองซูหลี่ด้วยสายตาที่แน่วแน่ นี่หมายความว่าอะไรมันอยากตามเธอกลับไปเหรอ แต่ตอนนี้ที่บ้านของเธอก็ยุ่งเหยิงมากอยู่แล้วเธอจึงไม่อยากเลี้ยงสุนัขตัวนี้เพราะเธออยากได้สุนัขพันธุ์ใหญ่ที่แข็งแรงมากกว่าหากมีคนที่เข้ามายุ่มย่ามเธอก็จะปล่อยสุนัขให้ไปจัดการ สุนัขตัวน้อยที่อ่อนแอนี้ยังไม่พอสำหรับการปกป้องเธอจากคนแปลกหน้าด้วยซ้ำ ซุนหมิงพูดจากด้านข้าง หมอซูสุนัขตัวนี้ดูเหมือนจะไม่มีเจ้าของพวกเรานำมันกลับไปกินดีหรือไม่เนื้อสุนัขค่อนข้างอร่อยจริงๆ ขณะที่เขาพูดซุนหมิงก็แทบจะน้ำลายไหลออกมา ลูกสุนัขตัวน้อยแยกเขี้ยวใส่ซุนหมิงจากนั้นจึงถูหัวกับเท้าของซูหลี่ ไปกันเถอะซูหลี่ไม่ได้ตั้งใจที่จะฆ่าลูกสุนัขตัวน้อยและเธอก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะรับมันกลับไปด้วย หมอซูพวกเราไม่กินมันหรือเขารู้สึกแปลกใจเพราะเนื้อสุนัขนั้นอร่อยมากการปล่อยมันไปถือเป็นการเสียโอกาส ซูหลี่ส่ายหัวดูมันน่าสงสาร เราให้มันมีชีวิตต่อไปเถิด สุนัขตัวนี้ดูมีจิตวิญญาณและเธอก็ไม่กินเนื้อสุนัข ในชาติที่แล้วทุกครั้งที่เธอกลับบ้านสุนัขจะออกมาต้อนรับเธอราวกับว่ามันรู้ว่าเธอจะกลับมา ซุนหมิงจ้องไปที่สุนัขตัวน้อยวันนี้ถือว่าเจ้าโชคดีแล้ว สุนัขตัวน้อยทำเสียงกันใส่ซุนหมิงดูเหมือนจะไม่ยอมแพ้มันขบฟันเล็กๆของมันออกมาเพื่อข่มขู่เขา ซูหลี่เดินไปอีกสักพักก็พบว่าสุนัขตัวน้อยยังตามเธออยู่ เธอจึงหยุดเดินและพูดว่าอย่าตามข้ามาเลยข้ายังไม่คิดที่จะเลี้ยงสุนัขตอนนี้ เจ้าสุนัขตัวเล็กมองซูหลี่ด้วยสีหน้าที่เต็มไปด้วยความเศร้าราวกับว่าเธอเป็นคนที่ทำให้มันผิดหวัง ซูหลี่หันหลังแล้วเดินจากไปในครั้งนี้เจ้าสุนัขไม่ได้ตามเธอแต่ยืนอยู่ที่เดิมมองเธอจนเธอเดินหายไป ซุนหมิงหันกลับมามองแล้วพูดว่าหมอซูสุนัขตัวนั้นไม่ได้ตามมาแล้วขอรับ ซูหลี่พยักหน้า เมื่อซื้อของเสร็จเรียบร้อยซุนหมิงก็ช่วยเธอจัดของทั้งหมดขึ้นรถม้า เมื่อมาถึงปากทางเข้าหมู่บ้านรถม้าจึงจอดลงเมื่อชาวบ้านเห็นรถม้าที่คุ้นเคยอีกครั้งพวกเขาก็เม้มปากดูถูกเหยียดหยาม อีกแล้วสินะไปดึงดูดพวกผีเสื้อมาอีกแล้วพวกเขาคิดในใจโดยเชื่อว่านางไปเจอชายอื่นมาและคนที่มาส่งนางกลับต้องเป็นชู้รักของนางแน่ๆไม่รู้ว่าเหอยูเฟิงจะคิดอย่างไรที่ถูกสวมเขาใหญ่เช่นนี้ ซูหลี่ไม่ได้รู้สึกอับอายอะไรเพราะเธอไม่ได้ทำเรื่องที่ผิดศีลธรรมเธอจึงไม่กลัวเสียงนินทา เมื่อเฉิงยูเห็นซูหลี่กลับมาถึงบ้านน้ำตาก็แทบจะไหลเขาพูดด้วยความตื้นตันว่า ซูเหนียงจือเจ้ากลับมาแล้ว ซูหลี่สงสัยเกิดอะไรขึ้นหรือ เธอเริ่มคาดเดาไปว่าอาการของเหอยูเฟิงอาจจะควบคุมไม่ได้แล้วหรือเปล่าแต่เธอได้จัดการทุกอย่างไว้แล้วถ้าเขาไม่ได้รับบาดเจ็บเพิ่มเติมคงจะไม่มีปัญหาอะไร เฉิงยูส่ายหัวแล้วพูดไม่มีอะไรแค่รู้สึกว่าในวันที่เจ้าไม่อยู่บ้านมันช่างเงียบเหงายิ่งนัก วันนี้เขาเกือบจะถูกวางยาพิษแล้ว เขาเคยชินกับอาหารที่ซูหลี่ทำซึ่งมีสีสันและเต็มไปด้วยความหลากหลายแต่วันนี้ที่เขากินอาหารที่เฉิงเซียงทำเขาแทบจะทนไม่อาเจียนออกมาไม่ได้เพราะเขาถูกเลี้ยงดูมาอย่างดี นี่ไม่สามารถเรียกว่ารสชาติแย่ได้อีกต่อไปแต่มันเหมือนมีพิษ ในขณะที่เหอยูเฟิงนอนอยู่บนเตียงได้ยินคำพูดของเฉิงหยูสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปทันทีราวกับว่าเขาโมโหจนหน้าดำคล้ำอะไรนะวันที่นางไม่อยู่ทำให้เหงาหรือนี่มันเหมือนคำสารภาพรักเลยไม่ใช่หรือแม้แต่การพูดคุยระหว่างคู่สามีภรรยาก็ยังไม่หวานซึ้งเท่าที่เขาได้ยินจากเฉิงหยูเลยเหอยูเฟิงจึงจดบันทึกไว้ในใจเพื่อเอาคืนเฉิงหยูในโอกาสหน้า ฮัตชิว เฉิงหยูที่ยืนอยู่ในลานบ้านจามอย่างอธิบายไม่ถูก ใครนินทาข้ากันเขาเอามือถูจมูกของตนเอง ไม่นานมานี้เขาไม่ได้ไปทำให้ใครไม่พอใจนี่นาทำไมจู่ๆถึงได้จามออกมาเช่นนี้หรืออาจจะเป็นหวัด โอกาสนี้มีความเป็นไปได้มากกว่าเดี๋ยวเขาจะต้มขิงดื่มเสียหน่อยเพื่อให้อาการดีขึ้น ซูหลี่เข้ามาในบ้านมองเหอยูเฟิงเขาดูมีสภาพดีกว่าเมื่อตอนที่เธอออกไปแต่สีหน้าของเขาดูหมองคล้ำลง วันนี้เจ้ารู้สึกเป็นอย่างไรบ้างมีอาการไม่สบายตรงไหนหรือไม่ เหอยูเฟิงตอบกลับด้วยหน้าตาเย็นชาไม่ค่าดีมาก เพียงแค่นางไม่ทำให้เขาโมโหเขาก็คิดว่าตนจะมีชีวิตอยู่ได้ยืนยาวแล้ว คำพูดไม่มีปัญหาแต่ทำไมโทนเสียงถึงแปลกๆเขาดูเหมือนจะอารมณ์เสียและเธอก็ไม่มีอารมณ์ที่จะไปหาเรื่องเขาเพราะเขาเป็นคนป่วยอยู่ ถ้าเช่นนั้นก็พักผ่อนเถอะข้าจะไปทำอาหาร เหอยูเฟิงรู้สึกเหมือนมีอะไรอัดแน่นอยู่ในอกนี่ไม่ถูกต้องนี่มันไม่ใช่ตัวเขาเลยทำไมเขาต้องสนใจผู้หญิงคนนั้นด้วยนางจะทำอะไรจะคุยกับใครก็เป็นเรื่องของนาง ความคิดเล็กน้อยกลับทำให้เขาอารมณ์เสียหรืออาจจะเป็นผลมาจากการผ่าตัด เหอยูเฟิงนอนอยู่บนเตียงเริ่มครุ่นคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซูหลี่เริ่มทำอาหารในครัวเฉิงอยู่ได้กลิ่นหอมจากห้องครัวถึงกับน้ำตาจะไหลรู้ไหมว่าเขากลัวแค่ไหนถ้าซูหลี่ไม่กลับมาเตรียมอาหารเย็น ฮ่องฮ่อง เสียงสุนัขดังมาจากนอกประตูบ้าน